เราก็จะทำการเลือกไพ่นะครับให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับมาดูซิว่าในวันพุธนี้จนถึงวันพุธหน้าดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะครับนะวันนี้อาจารย์อุ้ยใช้ไพ่เป็นลักทาโร่นะฮะของอาจารย์ถาวรนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะฮะว่าดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์มีไพ่อะไรกันบ้าง อ่า ว้าว นี่ นี่ครับ โอเคฮะ มาดูกันเลยครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะในอาทิตย์นี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะยังต้องมีเรื่องที่เขาเรียกว่าในเรื่องของการทำงานเรื่องของคำพูดนะฮะสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เด่นของเรื่องของคำพูดว่าง่ายๆพุธพฤหัสศุกร์นี้นะครับอาอาจจะมีเรื่องที่ตัวคุณเองต้องคิดต้องตัดสินใจหรือวางแผนและอีกอย่างสำคัญก็ต้องให้ตัวคุณเองนั้นระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะครับเพราะว่าในช่วงนี้คำพูดเราอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของใครหลายๆคนนะครับและก็อีกอย่างคือในเรื่องของการทำงานนะไพ่แนะนำว่าในสัปดาห์นี้นะครับการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรใช้พลังงานใช้ energy ใช้ความขยันความหมั่นเพียรนะครับนี่เพราะไพ่นี่คือไพ่แห่งท้าวเวสสุวรรณแปลความหมายว่าช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะต้องใช้แรงตัวเองเยอะหน่อยนะครับนะบางคนอาจจะมีการขอโชคขอพรกับท่านแต่อย่างที่ทุกคนรู้กันคือองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นตัวคุณเองต้องลงมือทำก่อนนะครับในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาให้คุณก็ได้ถึงแม้ท่านจะประทานพรแต่ตัวคุณเองนั้นน่ะก็ต้องลงมือทำเป็นสำคัญในสัปดาห์หน้านะครับจันทร์อังคารพุธหน้าโอเคแหละมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจอาจจะมีอะไรทำให้ตัวคุณเองนั้นน่ะต้องตัดสินใจ ไพ่กำลังจะบ่งบอกคุณว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ตัวคุณคิดต้องตัดสินใจไพ่ยังมีเรื่องของการโปรเทคด้วยนะแปลความหมายว่าในสัปดาห์หน้านั้นอาจจะมีเรื่องที่ตัวคุณเองต้องเข้ามาคิดให้เยอะนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก่อนจะพูดอะไรในสัปดาห์หน้านะครับต้องให้ระมัดระวังหนึ่งเรื่องของคำพูดแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดจะทำอะไรไพ่พูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะพยายามลงมือทำมากกว่าพูดนะจ๊ะจะทำให้เกิดคนวันอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกอะไรมีผลงานนะครับแล้วก็จะเป็นที่เข้าตาของผู้หลักผู้ใหญ่เลย